ทำกับจุดไหนที่จะสำคัญที่สุด หรือว่าจะทำจุดไหนก่อน
นักการเมืองอย่าไปคิดทุกอย่างทำทุกอย่างทั้งหมดคงไม่ได้ เรามีสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปการศึกษาในส่วนนี้จะต้องมาจัดทำกฎหมายลูกต่างๆ แล้วเรามีสำนักประประกันและประเมินคุณภาพทางการศึกษา ตรงนี้จะต้องให้องค์กรอิสระมหาชนตรงนี้เป็นคนคิดว่าจะทำอย่างไร วิชาชีพที่เขาเกี่ยวข้องเขาจะดำเนินการในส่วนนั้นเอง แล้วเราคอยรอประเมินผลสุดท้ายว่าสิ่งที่เราทำโครงสร้างให้ แล้วเขาได้ดำเนินการตามโครงสร้างนี้ผลเป็นประการใด ถ้าดีโอเคเราก็พัฒนาต่อไป ถ้าไม่ดีเราก็มาปรับโครงสร้างกันใหม่ นั่นคือองค์องคาพยพทางความคิดของนักการเมืองที่จะคิดครับอาจารย์ครับ
การปฏิรูปเหมือนการเมืองนั่นนะครับ ก็คือมันมีปัญหาเต็มไปหมด
อืม
ทำอะไรก่อนก็ได้ แล้วมันดูเหมือนถูกหมด แต่ว่าเห็นด้วยกับอาจารย์ว่าการหยิบจุดไหนขึ้นมาก่อนทำก่อน เป็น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 เรื่องที่เริ่ม ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าจุดที่สำคัญก็คือว่าก็ยังให้ความสำคัญว่า เราต้องดูว่าเหมือนเหมือนประชาธิปไตยการเรื่องการเมืองเนี่ยเราให้ความสำคัญกับประชาชนผู้ใช้สิทธิ์เป็นหลักก่อน
ครับ
ยืนตรงนี้คือปรับตรงนี้ให้อยู่ก่อน เราให้ความสำคัญกับผู้ใช้สิทธิ์เป็นหลักเลย มันคือที่มาของทุกสิ่ง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงการศึกษาเนี่ยผู้เรียนคือศูนย์กลางของทุกสิ่ง ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเด็กต้องได้รับการเรียน
ครับครับครับ
คือการ ที่ของเขาพอแล้วค่อยมาปรับองค์ประกอบภายนอก
คือผมพยายามอยากจะรู้จุดเน้นน่ะ
ครับอยากรู้จุดเน้นครับคุณ
อยากจะรู้จุดเน้นน่ะ
เน้นผู้เรียน
ครับ
จุดเน้น
ถ้าถ้าอาจารย์ถามว่านโยบายของพรรคเนี่ย จะเริ่มตรงไหนก่อน
อืม
เอ่อของ
จุดเน้นจะเน้นที่ไหนเป็นพิเศษคิดว่าอะไรสำคัญ
ของของพรรคความหวังใหม่ที่เขียนไว้แล้วก็เป็นนโยบายที่ทำกันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เราเน้นไปที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน เพราะต่อไปนี้คิดว่า เราเขียนนโยบายเดิมไปแล้วแล้วก็เราเขียนใหม่ที่สอดคล้องกันก็คือการจะจัดการศึกษาให้คนได้เสมอภาคได้มีโอกาสเท่ากันเนี่ยพรรคของใหม่เน้นที่ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ต้องประกาศชัดเจนว่าถ้าเราเข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ย นี่คือหลักประกันที่ประชาชนจะได้รับสร้างโอกาสอันนี้นะถ้าถามว่าภายใต้พระราชบัญญัตินี้มีนโยบายที่จะทำอะไรก่อน นะสิ่งที่ทำได้เลยวันนี้ก็คือเรื่องเราเขียนไว้เป็นข้อสองก็คือการพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา
จะเน้นที่ตัวพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาก่อน
จะจะเน้นที่ตรง
ครูก่อน
คนที่คนที่จะทำการศึกษาก่อน เพราะถ้า ถ้าคนไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือไม่เข้าใจเนี่ยมันจะทำการศึกษาไปก็ มันไม่สามารถสนองตอบ
คนในวงการศึกษาไม่ใช่นักเรียน
นโยบายในทุกเรื่อง บุคลากรทางการศึกษา
บุคลากรในวงการศึกษาครับครับ
ตรงนี้เพราะว่าในกฎหมายเขาบอกให้ตั้งกองทุนส่งเสริมตั้งกองทุนส่งเสริมการผลิตตั้งกองทุนค้นหาส่งเสริมสนับสนุนครูที่ดีเด่นมาประกาศเป็นครูของครู
มี มีทางบรรลุผลไหม เพราะว่าครูของไทยเนี่ยติดที่จะเอาตัวเองศูนย์กลาง สอนโดยการที่ฟังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคือตัวผู้ใหญ่มาก ไม่งั้นเองตก ใช้อำนาจนิยมด้วย แต่ว่ารูปแบบใหม่ครูจะต้อง อย่างเมื่อกี้ตัวอย่างที่ผมบอกว่า ทำไมเด็กครูถาม สามบวกหนึ่งเท่าเท่าไหร่ เด็กบอกเท่ากับเจ็ดลบสาม
นั่นคือ
ต้องกลับไปถามเขาทำไมเขาคิดอย่างนี้
นั่นคือสิ่งที่ท้าทายอยู่ ว่าเรากำลังจะใช้ระบบใหม่ความคิดใหม่ ใส่ไปยังโครงสร้างเก่า ซึ่งฝังอยู่กับความคิดเก่าแล้ว วันนี้คือสิ่งที่ท้าทาย ผมถึงบอกว่าเราต้องไปรบกับคนก่อน
อืม
ไปพูดเรื่องการปฏิรูปไปส่งเสริมกำลังใจไปพูดให้เข้าใจถึงระบบต่อไปนี้จะเป็นยังไง ทั้งระบบจะเป็นอย่างไร
คนที่จะเข้ามารับผิดชอบการศึกษาในช่วงต่อไปเนี่ย มีคำถามที่ต้องตอบไม่ใช่ว่าทำอะไรก่อนหลังนะครับ
อืม
ต้องตอบตัวเองก่อนว่าควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไร
อืม
ทำไมผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยโดยตัวเนื้อหาของการปฏิรูปการศึกษาและพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ย มันมีการแบ่งขั้นตอนและก็บทบาทของแต่ละฝ่ายอยู่ค่อนข้างชัด ผมอยากจะเห็นว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยประกาศตัวชัดเจน ว่าจะมาทำบทบาทอะไร ในส่วนของพรรคนี่มองอย่างนี้นะครับ ว่าบทบาทสำคัญในการสร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักการการปฏิรูปการศึกษาและการรักษาหลักการนี้สำคัญที่สุด แล้วก็ถ้าถามเจาะเป็นหมวดว่าตรงไหนสำคัญที่สุดเนี่ยเรื่องแนวการจัดการศึกษา
อืม
ว่าต้องจัดอย่างไรเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งกฎหมายบอกว่ามีผลทันที แล้วรัฐมีหน้าที่ฝ่ายการเมืองมีหน้าที่ต้องไปทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยผมอยากจะเห็นฝ่ายการเมืองประกาศตัวชัดครับว่าในบางเรื่อง ซึ่งกฎหมายโดยเจตนารมณ์เนี่ย พูดตรงๆคือไม่ไว้วางใจฝ่ายการเมืองให้ไปทำเนี่ยขอให้สำนักงานปฏิรูปเขาไปมีอิสระทางความคิดไปทำได้ไหม
อืม
เช่นโครงสร้างกระทรวงจะเป็นอย่างไร
อืม
เช่นระบบงบประมาณระบบการจัดเก็บภาษีระดมทรัพยากรควรจะเป็นอย่างไรเช่นเขาจะไปสร้างเรื่องขององค์กรวิชาชีพครูองค์การบริหารงานบุคคลครูอย่างไรเนี่ยขอการเมืองอย่าเพิ่งไปยุ่งตรงนั้นได้ไหม แต่แน่นอนนะครับการเมืองต้องประสานทุกฝ่ายสร้างความเข้าใจว่าหลักการเป็นอย่างไรยืนยันหลักการนั้นได้รับผลกระทบอย่างไรช่วยสะท้อนไป แต่อย่าไปทำตัวเป็นอุปสรรคทำในสิ่งซึ่งไปกระทบกระเทือนความเป็นอิสระของผู้ที่ได้รับมอบหมายตามกฎหมายนี้ให้เข้ามาทำผมว่าตรงนี้ต่างหากครับที่ท้าทายพรรคการเมืองหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าว่าจะวางบทบาทในการดูแลงานทางด้านการศึกษาเนี่ยตามเจตนารมณ์ได้เหมาะสมกับที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่คือต้องต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าการปฏิรูปเนี่ยกระทบ
ไงฮะ พรรค ชาติไทยเป็นไง
กระทบคนหมู่มากและย่อมมีผลกระทบทางการเมืองถ้าการเมืองไม่กล้าที่จะประกาศเจตนารมณ์อย่างนี้เนี่ยความหวั่นไหวในกระบวนการปฏิรูปจะมีนะครับ
ฮะ ฮะ
คำว่าปฏิรูปเนี่ยมันหมายถึงมีปัญหาเป็นนัยยะสำคัญแล้ว พัฒนาตามปกติไม่ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยพรรคชาติไทยเองเนี่ยในการถ้าสมมติเราพูดเรื่องนี้เนี่ยยืนยันไปว่าเราต้องการรูปธรรมให้เร็วที่สุด
ตอนนี้เพียงว่าทางฝ่ายการเมืองนี่ ปล่อยให้กลไกการดำเนินการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นไปโดยธรรมชาติ ของพระราชบัญญัติฉบับนี้แล้วการศึกษาจะได้รับการปฏิรูป อย่าเข้าไปครอบงำอย่าเข้าไปล้วงลูก แต่ที่แน่ๆคืออยาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยอันใหม่เนี่ยที่ตามโครงสร้างใหม่ อยากจะได้คนที่มีความรู้จริงๆเข้ามาดูแลตรงนี้มีความรู้มีความเข้าใจมองทิศทางออก
ชาติพัฒนามีตัวคนไหมครับ
คือก็เรียนว่าชาติพัฒนาเรามีตัวคนพร้อมที่จะเข้ามาดูแลในส่วนนี้
ก็นี่นั่งนั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่
อ๋อนั่งอยู่นี่ครับครับ
นั่งอยู่นี่ แหมไม่น่าถามเลย